สวัสดีครับ วันนี้บริษัทราคา .com จะมาแนะนำวิธีการพิมพ์ผ่านแอป KYOCERA MOBILE PRINT ซึ่งมีทั้งบน iPhone iPad และมือถือ Android นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็เข้าไปที่ App Store ค้นหาด้วยคำว่า KYOCERA นะครับ เมื่อเราเจอแอป KYOCERA MOBILE PRINT แล้ว เราดาวน์โหลดลงมา แล้วเราก็ Open นะครับ เราจะเห็นว่ามีอยู่ สี่ เมนูหลักนะครับ เมนูแรกครับก็คือการเลือกพิมพ์ภาพถ่าย เราสามารถเลือกภาพจากในแกลเลอรี่ของเราขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็สั่งพิมพ์ โดยเราสามารถซูมเข้าซูมออกนะครับ หรือว่าหมุนภาพ แล้วค่อยพิมพ์ได้ครับ ถัดมานะครับ การพิมพ์เอกสารหรือ Document โดยปกติแล้วนะครับ เราอาจจะต้องเริ่มจากโปรแกรมที่เราดูเอกสารนะครับ ในกรณีนี้ผมขอใช้เบราว์เซอร์ Chrome นะครับ เมื่อเราดูเอกสาร เราก็กด Open in นะครับ แล้วไปเลือกที่โปรแกรม KYOCERA MOBILE PRINT ครับ เอกสารนี้ก็จะเปิดมาบนโปรแกรม KYOCERA MOBILE PRINT นะครับ แล้วเราสามารถสั่งพิมพ์ได้ โดยกำหนดหน้ากำหนดความละเอียด หรือว่าจะกำหนดสีหรือขาวดำได้ครับ เมนูถัดมาครับคือเว็บ เราก็สามารถใส่ ยู อาร์ แอล นะครับ ของเว็บไซต์ที่เราต้องการจะพิมพ์เข้าไปข้างบนตรงนี้ได้ แล้วเราก็สั่งพิมพ์นะครับ โดยเวลาสั่งพิมพ์นะครับ เราสามารถเลือกเครื่องปรินเตอร์นะครับ ไปที่ Select Device นะครับ เลือกเครื่องปรินเตอร์ที่เราสามารถพิมพ์ผ่านแอปนี้ทั้งหมดใน Network ได้ครับ พอเลือกเครื่องปรินเตอร์แล้วเราก็สามารถเลือกรายละเอียดการพิมพ์จาก Printing Preference นะครับ ว่าจะให้คุณภาพงานพิมพ์ระดับไหน พิมพ์ลงกระดาษขนาดเท่าไหร่นะครับ พิมพ์สองหน้าอัตโนมัติไหม พิมพ์กี่ Copy นะครับ กี่ชุดนะครับ พอเลือกเสร็จนะครับ เราก็สั่ง Print ครับ เมนูถัดไปนะครับ คือการสแกน โดยเราสามารถสแกนต้นฉบับนะครับ จากเครื่อง Multifunction ของ KYOCERA โดยที่ให้ไฟล์ภาพนะครับ ขึ้นมาปรากฏใน iPhone iPad หรือบน Android ของเราได้ครับนี้นะครับก็คืองานพิมพ์ที่เราสั่งพิมพ์เว็บไซต์นะครับ ที่สั่งไปเมื่อกี้ครับ ขอบคุณครับ